Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ครับวันนี้ Phidlok พามาดูนะครับ มาดูงูหินยักษ์ครับ ที่ลำน้ำเข็กครับ เข็กน้อยครับ กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
ครับ เดี๋ยวไปซื้อดอกไม้อะไรกันแล้วกันไปเดิน นี่เราก็จะพาไปดูนะนี่ก็คือที่จอดรถอยู่ตรงนี้
เป็นลานจอดรถชั้นบนครับ
จะมีหลายช่องให้จอด เราก็เลือกจอดเอาตามที่เรา สะดวกที่จะจอดแล้วก็จะมีการเสียค่าจอดรถด้วยนะ
นี่ครับ20 บาทครับ
20 บาทเราก็เตรียมไปสักหน่อยเพราะว่าเป็นการอำนวยความสะดวก เราก็หาที่จอดรถระวังกันก็ดี แล้วก็ค่ารถก็20 บาท แล้วเราก็จะลงไปซื้อดอกไม้กรวยอะไรเดินเข้าไป ขอเลขขอโชค ขอทางด้านล่าง เราตามเขาไปดู
เรามากราบไหว้ขอมีโชคลาภติดตัวกลับไปครับ
ตาม อันนี้เป็นค่าจอดรถใช่ไหม ใช่ค่ะ เราก็จะไปบูชาดอกไม้ทางด้านล่างก็จะเป็นที่จะซื้อหมกซื้อดอกไม้นะ
เป็นร้านค้าประจำหมู่บ้านครับของหมู่บ้านมุ้งครับ
ของพวกน้องมง
ครับ
แถบแถวบ้านเข็กน้อย นี่ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลเราก็บอกเขาไปด้วยนะ
ครับ
คนก็มากันเรื่อยๆนะ คนก็เดินทางมาเรื่อยๆคนที่เขามีโชคมีลาภอะไร ก็จะมากันเรื่อยๆแล้วเราจะซื้อ ดอกไม้ ซื้อกรวยสองกรวย ซื้อกรวยแล้วก็จะมีแถมธูปที่จุดตัวเลขให้ เราก็จะได้ไปจุดแล้วก็จะได้ดูเลข เนี่ยกรวยนี้เท้านี้ก็ได้ เท้านั้นก็ได้ แล้วแต่เราจะสะดวก ทางไหน
ดูที่มี ชุดตัวเลขคือว่าชุดตัวเลขอะไร
ตรงไหน
นี่ก็ได้นะ
อืม อืม
แม่ค้าสองชุดครับ
อันนี้สองชุด
อันนี้สองชิ้นนะ
ชุดตัวเลขด้วยนะ
ใช่
แล้วก็เอาน้ำเปล่ากับน้ำแดง
น้ำด่างน้ำแปลงชุดหนึ่ง
แล้วก็ธูปขอเลขหลวงพ่อ
สองอันนะ
แล้วเรียกหลวงพ่อ นี่ก็จะมีเจ้า มี
เสร็จ50ค่ะ
นี่ก็จะเป็น ชาวเขาที่เขาช่วยอำนวยความสะดวกกันเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ใครได้โชคได้ลาภก็จะมาตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะเดินเข้าไปข้างใน นี่ก็จะเป็น ร้านค้า แผงที่ ชาวเขาก็มาวางขายของนะ
ครับ
ก็จะมีของอะไรขายเยอะแยะเลยของ
มีของกินครับ มีสมุนไพรไทยด้วย
ของกินก็ มีหลายอย่างมาก อันนี้ใครอยากมาเที่ยวดูของชาวเขา
มีส้มตำปูปลาร้า
อ๋อ มันยอก็มี
ตำหมูยอ อันนี้มันสาคูนึ่ง
อ๋อมันละคูหนึ่ง
มันสักครู่นะคะเค้กบลูเบอร์รี่นะคะ
เดี๋ยวไปดูไหว้
เพชรบุรีเนี่ย
ค่ะเค้กบลูเบอร์รี่นะคะ
เดี๋ยว ไปไหว้แก้บนก่อน
ค่ะ
มีพระด้วยนะพระเครื่องอะไรก็มีนะเนี่ย
ครับ
เช่าทางบ้านเดียวกันนี้ใครขึ้นไปเอาไปเช่าพระครับโบสถ์
อ๋อ
ค่ะไปเช่าตามหมด
มันมีนางด้วยเหรอ
มีพระมีหลายอย่างครับ
นางพญา
ก็มีหลายอย่าง
ไข่หิน เป็นไข่หิน
อ๋อไผ่หินด้วยเหรอ เอาไป เราก็จะไป ทำพิธีกันตรงโน้นก่อนเพราะมันยังทำพิธีเยอะ ต้องใช้เวลาอีกนานนะถ้ากว่าเทียนกว่าธูปที่เราจุดจะหมดอีก เพราะฉะนั้นเราก็รีบไปดูตรงนู้นก่อน นี่ก็จะเป็นเส้นทางเดินผ่าน ที่ ชาวเขาเขามีของอะไรมาวางขาย ส่วนห้องน้ำก็จะอยู่ตรงโน้น3 ห้อง 4 ห้อง ถ้าใคร อยากจะว่าจะเข้าห้องน้ำอะไรเนี่ยเราก็สามารถไปเข้าห้องน้ำตรงนู้นได้ใช้บริการก็ได้ นี่เราก็จะเดินตรงลงไปเลยข้างบนก็คือก็ไหว้ได้นะแต่ตรงนู้นจะใกล้ ใกล้ท่านพญาเขกกว่าอันนี้ยังอยู่บนไม่ใกล้เท่าไหร่ แล้วเราก็จะไป ทางด้านล่าง เดี๋ยวเราจะไปหยุดตรงที่แก้บนทางด้านล่าง ก็พูดได้นะพูดได้ก็ฟังได้ก็จะได้รู้นะ ไม่พูดนะตรงนี้จะเป็นป้ายนี่
อันนี้คือป้ายที่ว่า
ที่เขาถ่ายมาเหมือน
งูหินยักษ์ครับที่เขาถ่ายไว้ให้ดูครับ
เหมือนเลยนะถ่ายเห็นเหมือนเป็นงูหินยักษ์เลยไหม อันนี้ก็ถ่ายสวยงามมากชัดเจนเลย ทีนี้ทางด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านบนที่เขาให้ บนได้แก้ได้แต่เราจะไปทางล่างดีกว่า
กลับไหว้ครับ
แล้วทางล่างจะใกล้กว่าเพราะเราต้องเดินไปดูตรงนู้นด้วย
ครับ
ตรงนี้ยังอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนี้เราไว้มาแก้บนก็ได้ ถ้าเกิดเราได้โชคได้ลาภเราก็มาแก้บนข้างบน แต่ถ้าเราไปขอหน้าจะไปทางใกล้ๆมันจะดีกว่า ก็จะเป็นทางเดินลงไปแบบนี้ ก็ถือว่าดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะ
ครับ
เมื่อก่อนนี้โอ้โหทางลื่น แล้วเมื่อก่อนนี้ก็ลงตั้งแต่ตรงโน้นน่ะ เมื่อก่อนเนี่ยที่เริ่มมีคน
ช่วงก่อนมันยังติดปลายฝนอยู่ครับ
ใช่ อันนี้พอหมดฝนแล้วทีนี้เขาก็ให้มาลงตรงนี้ได้ฮะ พวกชาวเขาก็จะทำทางให้เราเดินลงไป เป็นเส้นทางเลาะริมแม่น้ำเข็กนะ
เขามีบริการนวดให้ด้วยนะครับ
มีนวดด้วยนะถ้าเราอยากจะ ผ่อนคลายแล้วก็ลองติดต่อก็ดูน่าสนใจอยู่นะ ไม่รู้ว่ามี นวดโบราณแบบไทยแบบผู้ชายหรือเปล่า ถ้ามีเราก็อยากจะ ลองให้เขา ได้นวดคลายเส้นอะไรเงี้ย แต่มันน่าจะเป็นแบบ ชาวเขาที่เขาไปเรียน การนวดมา
การนวดแบบแผนโบราณครับ
การนวดแบบแผนโบราณนะ เราก็เดินมาพักนึงแล้วก็จะถึงที่ บูชา ทางด้านล่างนะซึ่งทางด้านบนก็มีด้านล่างก็มีนี่เราก็อยากจะให้
แต่ช่วงนี้น้ำจะลดลงเยอะนะครับ
ตากล้อง โอ้ น้ำลดลงเยอะเลยนะ
น้ำลดลงเยอะครับสามารถเดินลุยได้นะครับ
น่า จะให้ตากล้องเอลงไปลุยหาท่อตันเข็กหน่อยจะกล้า
<laughs>
ดังเลยนะถ้าเข้าไปใกล้ใกล้ก็ทันดังเลยนะ แต่ว่าก็โอ้ก็มีคนเอาน้ำไปวางไว้ตรงหินด้วยนะ
ครับ
โอ้ตรงนี้ก็มีแม่ค้ามาด้วยนะ แม่ค้าก็มาขายตรงนี้นะ แม่ค้าก็จะมาขายตรงใกล้ๆนี่ก็มีแล้ว เราก็ไม่รู้เราก็หลงซื้อตรงแต่นู้นไปแล้วตรงนี้ก็มีแต่เมื่อก่อนนี้ค่อยลงตรงนี้นะ
อ๋อ
ตอนช่วงหน้าฝนนะทีนี้พอฝนมันหายก็ไปลงตรงนู้นเมื่อก่อนนี่ลง
นี่ เขามีทางปูนให้ลงนะครับช่วงหน้าฝน
แต่ตรงนี้ก็ไม่ให้ลงให้ลงตรงนู้นเราเดินเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวก็จะให้ตากล้อง ตาเอไป บูชาขอ
เดี๋ยวเขาจะมีช่วงปิดฤดูของเขาปิดนะครับ
โชคขอลาภ เดี๋ยวประมาณที่17มันก็จะปิดนะได้ข่าวเขาว่าอย่างนี้
วันที่ 17 มกรานี้ครับ
งานละยังเปิดอยู่นะ
แต่ ตรงนี้ก็เปิดตลอดแต่ข้างในนี่ก็จะปิดวันที่ 17นี่เราไปไหว้
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da, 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 da.